공주는 무조건 착하고 예쁘다고 누가 그래? 니네 엄마 그러디? 이쁜 게 그렇게 좋으면 이렇게 말해봐.
อุ๊ยลืมแต่งหน้าขอโทษที่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angelaploy Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากๆนะคะ ทุกคนเราก็ได้มีโอกาสได้กลับมาทำคลิปอีกหนึ่งครั้งนะคะทุกคน ซึ่งลุคในวันนี้ของเรานะคะ เราจะมาทำคลิป cover makeup ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ทุกคนคุ้นไหมคะว่าชุดนี้เป็นชุดของใครนะคะ ทุกคนคุ้นกันไหมคะทุกคนของโก โกอ่ะโกมุนยองถูกแล้วค่ะทุกคน แต่วันนี้เราจะไม่มายองนะคะ เราจะนั่งกันค่ะว่ามัน
เหนื่อยมากกับการมายองกันนะ
ทุกคนค่ะเราก็จะมาแต่งหน้าเป็นนักเขียนสาวพราวเสน่ห์ของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาดูกันว่ามันจะเหมือนขนาดไหนนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ให้น้องพลอยด้วยนะคะ
네 옆엔 아무도 있을 수 없어. 왜냐면 넌 괴물이거든. 그 사실을 절대 잊지 마. 알겠니? 네, 엄마.
ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาพบกับคนที่จะมาช่วยพลอยที่จะเป็นโกมุนยองวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้อง Spice 19 ของเรานั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับ Spice 19 นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาช่วยทำให้พี่พลอยนะคะ เป็นโกมุนยองค่ะ สังเกตไหมคะว่าทำไมนางเอกของเรื่องเนี่ยโกมุนยองจะดูสวยผิดหูผิดตาสวยมากนะคะ เพราะว่า makeup ของการแต่งเป็นโกมุนยองเนี่ยจะแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องอื่นเนี่ยเราจะเน้นแต่งหน้ากันแบบธรรมชาติ clean และใสมาก แต่ว่าในบทของโกมุนยองเนี่ยค่ะจะเป็นบทที่ทำให้นางเอกดูเหมือนนางเอกนิยายนะคะ ที่จะดูสวยตลอดเวลาและสวยมากค่ะ ก็เลยเน้นการแต่งหน้าที่เข้มขึ้นและชัดขึ้นนะคะจึงทำให้โกมุนยองสวยมาก แล้ววันนี้นะเราก็จะมาทำให้พี่ Angel Ploy นะคะ สวยแบบโกมุนยองเลย เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่คุณ Angel Ploy นะคะ ได้ลงสกินแคร์และครีมกันแดดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะของการแต่งหน้าก็คือการลงรองพื้นค่ะ รองพื้นที่เราเลือกใช้ก็คือจองซามุนค่ะ Skin Noodle Foundation นะคะ สีที่เราเลือกใช้จะเป็นสี N Light และ Medium Deep ค่ะ
และทำไมถึงเลือกรองพื้นสองสีเนี้ยนะคะ เพราะว่ามันมีข้อดียังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะคะที่เราเลือกใช้รองพื้นสูตรนี้ให้กับ Angel Ploy เพราะว่ารองพื้นรุ่นนี้ค่ะจะเป็นรุ่นที่เบาบางแต่ว่ามีความปกปิดนิดนึงก็คือว่ามันจะได้ความเป็นผิว แต่ว่ามันจะได้ไม่บางเกินไป แล้วก็การเลือกใช้รองพื้นสองสีเนี่ยเราจะต้องใช้สีเข้มกับสีสว่างนะคะ สีสว่างเราจะใช้ช่วง T-zone อย่างเช่นแบบหน้าผากจมูกหน้าแก้มนะ เพราะว่าให้จุดเด่นบนใบหน้าเนี่ยเรากระจายขึ้นมา แล้วก็สีเข้มที่เป็นพอดีกับผิวเนี่ยเราจะใช้แบบช่วงกรอบหน้าค่ะ มันจะทำให้เราแบบว่าดูแบบกรอบหน้าสีพอดีกับผิวเลย จะทำให้หน้าดูไม่ลอย
เลิศมากเลยค่ะ เพราะปกติพลอยก็เป็นคนที่แต่งหน้าแบบบางๆอยู่แล้วอะค่ะ
ได้หมดเลย
You know that you want. Go ahead and do your thing. Your choice, let's see.
และนี่นะคะก็เสร็จขั้นตอนแรกนะคะของการลงรองพื้นแล้วค่ะ
ค่ะทุกคนหลังจากที่เราลองลงพื้นเสร็จนะคะพอรู้สึกว่ามันบางเบามากแล้วมันก็ยังได้ความปกปิดที่ดีมากๆนะคะแล้วตัวต่อไปเราใช้อะไรกันต่อคะคุณสไปซ์
แล้วก็ขั้นต่อไปนะคะเราก็จะมาลงกันคอนซีลเลอร์ต่อเลยที่เราเลือกใช้ก็คือคอนซีลเลอร์ของ Hourglass ค่ะ
Yeah. Why does it have to be so hard? And I know you know.
พอสังเกตมาหลายครั้งแล้วทำไมคุณสไปซ์ชอบใช้พัฟตัวนี้คะเวลาลงคอนซีลเลอร์ค่ะ
ก็ถ้าสังเกตนะคะตั้งแต่การลง foundation หรือรองพื้นเนี่ยก็จะเลือกใช้พัฟ cushion อยู่แล้วนะคะในการลงเพราะว่าส่วนตัวนะชอบใช้พัฟ cushion มากเลยค่ะเพราะว่าพัฟ cushion เนี่ยมันจะเป็นฟองน้ำใช่ไหมตรงด้านเนี้ยแล้วมันพอดีกับนิ้วเราเลยเวลาเรากดเนี่ยเราจะใช้แรงแค่ตรงนิ้วอะค่ะ
จะบางกว่าใช่ไหม
ใช่มันจะมีความแบบดูดซึมรองพื้นเนี่ยเข้าไปในพัฟแล้วก็เข้ามาที่ผิวด้วยมันจะทำให้รองพื้นเนี่ยไม่ลงไปที่หน้าแบบ 100% อ่ะมันจะแบบมีความเบาบางแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยมันจะกระจายตัวได้เร็วค่ะอย่างเช่นสมมุติแบบว่าเห็นไหมคะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านมุมเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมเวลาเราลงแบบคอนซีลเลอร์ใต้ตาเนี่ยเราก็จะใช้เป็นแค่มุมเหลี่ยมของมันอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็แบบค่อยๆ tap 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 เนี่ยก็จะง่ายมากเลยลองดูหน้าอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยก็จะเนียนกริบเลยค่ะแล้วก็มีความเบาบางอยู่ด้วย แล้วก็นะคะหลังจากที่เราลงรองพื้นกับคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาเซตด้วยแป้งกันและแป้งฝุ่นที่เราเลือกใช้นะคะเป็นแป้งของ Hourglass ค่ะ
อุ้ยตัวพี่ใช้อยู่ตัวเนี้ยใช้ดีมากพี่ชอบ
ใช่ใช่ใช่นี่ชอบเหมือนกันเพราะว่ามันเบาบางอ่ะพอลงแล้วมันไม่หนักหน้าเลย ที่สำคัญเนี่ยนี่รู้สึกว่ามันช่วยกระจายแสงค่ะเวลาเราโดนแฟลชโดนกล้องอย่างเงี้ยหน้าเราจะดูฉ่ำด้วยแล้วเราก็จะใช้เซตช่วงแบบใต้ตาแล้วก็กรอบหน้าค่ะเพราะว่าพี่พลอยเนี่ยเป็นหน้าแบบผิวดีมากหน้าแทบไม่ค่อยมันเลยอ่ะเราจะลงแค่แบบส่วนที่สำคัญพอแบบเซตไม่ให้แบบหน้ามันเหนียวเกินไป ก็จะลงช่วงกรอบหน้าเนาะแล้วก็หน้าแก้มแบบเบาๆใช่ใช่ดีมาก
ส่วนมากพี่ชอบเอามาตีตรงกรอบหน้า
แล้วก็จากนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาดูที่คิ้วกันอย่างพี่พลอยเนี่ยเป็นคนที่มีขนคิ้วเยอะอยู่แล้วเนี่ยแบบเราก็ใช้ด้านเนี้ยนะคะด้านที่เป็นแบบ spoolie brush เนี่ยปัดขนให้เรียงเส้นก่อนดูทิศทางของขนคิ้วว่าแบบเป็นยังไงพี่พลอยเป็นคนคิ้วสวยมากนะคะแค่แบบเขียนน้อยมากๆพยายามให้ดูไม่เขียนที่สุดแล้วเราก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วนะคะในรูปแบบ pencil นะคะเราก็จะเติมช่วงหางคิ้วช่วงไหนที่เรารู้สึกว่ามันแหวกเนี่ยเราก็จะเขียนแต่สำหรับใครที่คิ้วบางนะก็เขียนได้เลยแต่ว่าอย่าให้มันทึบมาก
แต่พี่ชอบคิ้วตั้งๆอ่ะชอบแบบ
อืม
คิ้วให้มัน
ใช่
ฟุ้งๆเขาเรียกฟุ้งๆใช่ไหมชอบ
ฟุ้งๆ ใช่ใช่พอแบบ
พี่ชอบคิ้ว
ตัวคิ้วฟุ้งอ่ะมันจะเป็นขั้นตอนหลังจากนี้แหละเราจะใช้เป็นแบบว่ามาสคาร่าแห้งหรือว่าเป็นที่ปัดคิ้วเฉพาะทางเลยมาปัด
อืม
So free, you can follow. Sing with me,
แล้วเนี่ยอย่างพี่พลอยค่ะก็คือแบบเพิ่งทำสีผมมาใหม่ผมก็จะมีความเป็นสีน้ำตาลเข้มที่มีความเข้มนิดนึงสีเขียนคิ้วที่เลือกใช้เนี่ย
สีดำค่ะสีดำค่ะ
สีดำสีดำ แล้วก็คือแบบเราก็เลยเลือกใช้ดินสอเขียนคิ้วที่มีความเป็นแบบสีเทาอะค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบใกล้เคียงกับสีดำที่สุดแต่ว่าเราจะลงให้บางที่สุดให้ดูเป็นเงา
แล้วนี่เราต้องทำยังไงคะคิ้วเราถึงจะฟุ้งแบบ เหมือนที่พี่เคยถามไปแล้วที่แบบพี่ชอบคิ้วฟุ้งๆมากๆเลยอะ
ในส่วนของคิ้วฟุ้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้กันแบบไม่ว่าเป็นมาสคาร่าแห้งหรือว่าจะเป็นที่ปัดคิ้วเฉพาะทางเนี่ยเราจะใช้ปัดที่หลังเพื่อให้ขนคิ้วมันตั้งขึ้นมันจะเป็นแบบคล้ายๆแว็กอะค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะเราจะแบบอันนี้เป็นขั้นตอนที่ทำให้คิ้วฟุ้งๆแบบที่พี่พลอยชอบเลยที่พี่พลอยถามมาแกค่ะเราก็จะเลือกใช้เป็นมาสคาร่าค่ะมาสคาร่าแห้งมาสคาร่าแห้งคือมาสคาร่าที่เราแบบใช้แล้วมันใกล้หมดค่ะมันจะมีความแห้งเราจะใช้ปัดขนคิ้วกันเพราะว่ามันจะมีการล็อกขนคิ้วให้วิธีปัดนะคะช่วงหัวคิ้วอะเราจะต้องปัดขึ้นแล้วอย่างนี้เพื่อให้คิ้วมันแบบเรียงเส้นแล้วก็มีความตั้งนิดนึงเราปัดขึ้นแบบนี้ไปได้เลยนะคะขนคิ้วมันจะมีความคมชัดมากขึ้นและจากนั้นเนี่ยพอมาถึงตรงช่วงของกลางคิ้วอะค่ะเราจะไม่ปัดขึ้นแล้วเราจะเริ่มปัดเอียงออกเพื่อให้เป็นระนาบของทิศทางคิ้วก็จะเอียงออกแบบนี้ปุ๊บปุ๊บเอียงออกแทนแล้วจากนั้นพอเริ่มในท้ายคิ้วอะค่ะเราปัดไปตามทิศทางเลยอย่างเช่นถ้าสมมติคิ้วเราตกเนี่ยเราก็ปัดตกแต่ว่าไม่ต้องให้มันตกมาก เนี่ยก็จะได้คิ้วธรรมชาติแล้วที่แบบดูเป็นขนจริงแบบเอ๊ะเขียนหรือเปล่าเขียนหรือเปล่านะ แล้วก็หลังจากที่เราลงคิ้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาต่อกันที่ตา
พี่ชอบมากการแต่งตาของโกมินยอง
ใช่นี่ชอบเหมือนกันที่รู้สึกว่าแบบเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องแรกๆที่แบบมีความแน่น
ใช่ใช่ใช่
ตาแน่นขนตาเป็นขนตาแต่งตาเป็นแต่งตา
ใช่รู้สึกว่าแบบมันแบบจะเซ็กซี่ก็ไม่เซ็กซี่จะหวานเลยก็ไม่หวานแต่พี่
ใช่มันดูนัวๆมันดูอุ่นๆเนาะ
ใช่ใช่พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบอย่างนี้มาก
โทนสีที่เขาเลือกใช้นะคะจะเป็นสีแบบสไตล์ earth tone จะเป็นแบบน้ำตาลค่ะแล้วก็สีชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบสีเบจสีชาแล้วก็เป็นสีน้ำตาลกลางไปถึงสีน้ำตาลเข้มเลยวิธีการลงตานะคะเราจะลงสีเบจก่อนเป็นสีอ่อนเลยนี่สีอ่อนนี้นะคะเราจะใช้ลงทั่วเปลือกตา
Feel it our time tonight. Stay with me.
หลังจากที่แบบเราใช้สีเบจนะคะลงไปทั่วเปลือกตาแล้วนะคะเราจะขยับมาตรงสีนี้นะคะมันเหมือนสีชานะคะเราจะค่อยๆจุ่มลงไปนะคะแล้วเราก็ขอล่างขึ้นบนคือความหมายคือ
เราจะไล่จากสีอ่อนไปสีเข้มนะแต่เราจะไล่จากล่างขึ้นบนก็คือเราจะไล่มาจากโคนขนตาก่อนอย่างนี้นะคะค่อยๆแตะไปที่แบบใกล้ชิดโคนขนตาที่สุดเรา blend ให้ตั้งแต่หัวตาไปหางตาเลยแล้วค่อยๆ blend ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
หลังจากที่เราใช้สีชานะคะลงบริเวณเปลือกตาตั้งแต่โคนขนตาขึ้นมาถึงกลางตาเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใช้สีเดิมเนี่ยลงตรงช่วงใต้ตาต่อนะคะตั้งแต่ช่วงหัวตามาถึงหางตาเลยนะคะเพื่อเพิ่มความแบบนิวของการลงสีให้แบบเข้ากันมากขึ้น
นี่เราก็ค่อยๆ blend
แล้วก็ถ้าสังเกตนะคะโกมุนยองในเรื่องเนี่ยจะดึงสีออกมาจากหางตามาแบบนิดนึงเลยเพื่อให้ตาดูยาวขึ้นเราสามารถลากออกมาเลยได้เลยต่อหางตาได้มันเป็นเหมือนการสร้างมิติอะค่ะตาเราจะดูยาวขึ้นและตาแบบเฮ้ยเกาหลีจังแล้วก็หลังจากเราลง3สีนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราจะใช้สีเข้มสุดเลยนะคะใช้เป็นช่วงโคนตาค่ะแล้วเราจะใช้แทนอายไลเนอร์เลยให้ตาแบบทึบขึ้นมานะคะแล้วก็ค่อยๆ blend ขอบตาแบบชิดขอบตามากๆมาตาแล้วลากออกมานะคะ
Don't you mind? Why are
แล้วก็หลังจากที่เราลงสีตาเสร็จแล้วนะคะนี่ตาก็จะดูยาวแล้วก็ดูมีมิติเลยนะคะอย่างโกมุนยองเนี่ยเขาจะเน้นแบบว่าสีตรงช่วงตาเนี่ยจะเป็นสีชาๆนิดนึงแล้วก็จะมาเน้นแบบ smoke
เน้นตรงหางตาใช่ไหมใช่
ใช่เหมือนเราดึงตาให้เราดูยาวขึ้นตาก็จะแบบ
เลิศ
ยาวเลยแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากันก่อนนะแล้วเราค่อยมาเขียน
เลิศค่ะ
inliner
Are you? Everyone's stories they're not the same.
พอเราเนี่ยดัดขนตาเรียบร้อยแล้วขั้นต่อไปเราก็จะมาติดขนตากันนะคะขั้นนี้แบบละเอียดมากเพราะว่าเทคนิคการติดขนตาเรานะคะของเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่เหมือนบ้านเราเลยบ้านเราจะติดแบบขนตาที่แบบติดปุ๊บอันเดียวจบใช่ไหมแต่ของเกาหลีเนี่ยเขาละเอียดมากเขาจะจิ้มเข้าไปทีละจุดเลยนะคะเพื่อให้ขนตาดูเป็นธรรมชาติที่สุดนี่นะคะรูปแบบขนตาที่เราใช้ก็คือนี่เป็นช่อแบบมีแค่นี้เอง มองเห็นไหม แล้วเราก็จะเริ่มติดกัน
And I know you know and make your mind. And I know that you see everything. It's alright.
จากที่เราติดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะขนตาก็จะมีความละเอียดมากจะแซมออกมาเป็นช่อๆนะคะขนตาจะดูธรรมชาติเราจะมาดัดขนตากันต่อนะคะแต่เราจะใช้ที่ดัดธรรมดาไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวทิศทางของขนตาจะเสียเราจะมาใช้ไม้นะคะกับไฟ จะลน นี่นะคะเราก็จะลนไฟไปที่ไม้นะคะให้ไม้มีความร้อนจากนั้นนะคะให้เกิดควันนิดนึงแล้วเราก็ใช้ดัดขนตานะคะวิธีใช้ก็คือ หลังจากเราติดขนตาเป็นแบบช่อๆเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้ขีดลนไฟเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะใช้มาคาร่าปัดตามค่อยๆปัดแล้วก็จากนั้นทำไปที่ขนตาล่างแทนขนตาก็จะดูเป็นธรรมชาติมากแต่ก็ดูมีความหนาขึ้นมานะคะ
ซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆสิคะธรรมชาติมากๆว่ามันดูแบบ
แล้วก็รู้สึกเบาเนาะ
ใช่เบาๆคือชอบสไตล์เนี้ยเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอสไตล์นี้เลยเพราะว่ามันส่วนมากเขาติดเป็นแผ่นยาวไปเลย
ใช่แล้วก็พอเราทำตาคิ้วเสร็จแล้วนะคะเราจะมาที่แก้มกันเราจะใช้เป็นสี blush on ที่แบบธรรมชาติมากเราค่อยๆปัดแล้วเราก็แตะไปที่หน้าแก้มเบาๆพอค่ะไม่ต้องเยอะเลยเพราะว่าเดี๋ยวตาเยอะแล้วเดี๋ยวมันไปแย่งกันให้ดูมีสีนิดเดียวแล้วก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาต่อที่สีปากกันหลังจากที่เราลง blush on เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาต่อกันที่ลิปเลยถ้าสังเกตเนี่ยลิปของโกมุนยองจะต่างจากนางเอกซีรีส์เรื่องอื่นมากเพราะปกตินางเอกซีรีส์เรื่องอื่นจะทำธรรมชาติ tint ๆแล้วก็gloss ใสๆเลยแต่โกมุนยองเนี่ยจะ matte แบบตุ๊บ ปาก matte มาก
ตุ๊บๆเลยเหรอคะคุณแม่
ตุ๊บเลย matte เลยแล้วก็นูดเท่านั้นเราก็เลยจะเลือกใช้ลิปของ Peripera นะคะเป็นรุ่นนี้แล้วก็ใช้เป็นสีเบอร์2ไม่ได้ค่ะ
ดีนะ
ยังไม่รอเลยดีแล้วหรอ
เฮ้ยสีมันเก๋มากเลยค่ะทุกคนพลอยชอบสีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเป็น basic แล้วมันก็แบบได้ everyday look จริงๆนะ
ใช่ใช่เป็นสีที่แบบใช้ได้ทุกวันเลยเป็นสี basic อ่ะ
ใช่
Don't you mind? Why are you making it so hard?
แล้วก็มาที่ส่วนของ contour กับไฮไลท์นะคะไฮไลท์ของเราจะใช้เป็นของ Tom Ford นะตัวนี้จะเป็นแบบ pigment ละเอียดมากก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นไฮไลท์ที่ไม่หนักเลยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากนะคะที่แบบสันจมูกนะคะที่เรา และจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกใช้ contour นะคะของจองแซมุนนะคะพี่พลอยคนผิวขาวนะคะจะใช้สีที่อ่อนที่สุดนะคะ ให้มันชัดมาก และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนักเขียนโกมุนยองนะคะ ไม่คุยด้วยแล้วเหรอยิงแล้วเหรอ
ก็ฉันเป็นโกมุนยองแล้วฉันต้องไม่คุยกับใครต้องหยิ่งๆต้องเชิด
เชิด ไหนบอกรักมุนคังแท้ซิ
มึงคังแท้สลังแฮ เด้
ไปก่อนดีกว่า
ค่ะทุกคนสำหรับลุคโกมุนยองวันนี้นะคะเราก็แต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้พลอยรู้สึกว่าพลอยเหมือนโกมุนยองมากแล้วพลอยก็ชอบลุคนี้มากๆเลยค่ะทุกคนยังไงก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะว่าพลอยเหมือนโกมุนยองมากขนาดไหนแล้วลุคต่อไปนะคะอยากจะให้พลอย cover เป็นใครคอมเมนต์มาที่ใต้ YouTube ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราตามไปเก็บภาพสวยๆเก็บบรรยากาศสวยๆกันที่ร้านกาแฟนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย Thank you mọi người support cho Ploy nha. Bye.
네 목소리가 들리면 그땐 내 숨소리가 가빠져. 그래 꽤나 오랜 시간을 나조차도 모르게 너는 날 물들여 갔나 봐.
วันนี้นะคะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากๆกับการที่จะมาทำคลิปเป็น YouTube นะคะวันนี้นะคะทุกคน
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการลงรองพื้นนะคะ
บางเบามากเลยค่ะทุกคนรู้สึกไม่หนักหนาว
มักอะไรและนี่นะคะก็เสร็จของขั้นตอนการลงรองพื้นไปแล้วนะคะ
ค่ะทุกคนหลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จนะคะอย่ามองหน้าอย่างนี้สิ
ไหนบอกได้ไงหลังจากที่เราติดขนตาแบบช่อๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยจากนั้นเราจะมาดัดขนตากันเราจะใช้ไม้กับไฟแช็กนะคะดัดขนตา นี่เราก็จะลงไป เดี๋ยวเผาแล้วนะ เอา
เราใช้ไฟแช็กนะแล้วไปจมูก
ไปจมูก เอามา